สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม พระรูปหล่อหลวงพ่อผาง วัดอุดมคงคาคีรีเขต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ สำหรับพิมพ์นี้ครับเป็นพิมพ์บาทเปิดนะครับ นะครับ ครับก็จะมีบาทเปิดและบาทปิดนะครับ ครับ รูปแบบสวยงามครับ สำหรับหลวงพ่อผางก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ทางภาคอีสานบ้านเรา ครับสวยมากครับ